สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคุณแอน
สวัสดีค่ะคุณยิ้ม
ใจด้วยได้งานแล้ว
ค่ะ
รู้วันนี้เลยเหรอคะรู้รู้
รู้รู้ประมาณประมาณสองวันสามวันก่อนค่ะ
ก็ดีใจด้วยเนาะเอ่อก็ได้เป็น Flight Coordinator
ใช่ใช่ค่ะใช่ประมาณนั้น
โอเคแล้วสัมภาษณ์เป็นไงบ้าง ยากไหม
สัม สัมภาษณ์ก็ผ่านไปได้ด้วยดีตามตามที่คิดไว้ตามที่เตรียมมาใช่ค่ะ
อ่าอ่าเขาถามอะไรบ้าง
ถามก็ทำไมถึงอยากเป็นทำไมถึงอยากทำแล้วก็ทำไมถึงอยากทำ private เกี่ยวกับ private jet ที่ไม่ใช่เป็น commercial อะไรเงี้ยแล้วก็ความแตกต่างเป็นยังไง อืมประมาณเนี้ยค่ะใช่ใช่
ก็ได้เอาความรู้ความรู้ที่ใช้ไปตอบ
ใช่เอาความรู้ที่ที่เรียนไปตอบเลย
เหรอ <laughs> แล้วเขารู้ไหมเรียนกับครู เขาถามไหม
รู้รู้ค่ะเพราะว่าเขาเขาดูใน ซี วี เขาก็ถามว่าเออเออไป take course มา อยากเป็นตอนแรกเขาก็ถามอยู่ว่าเออนี่อยากเป็นแอร์หรือเปล่าอยากเป็นแอร์ private หรือเปล่าอะไรเงี้ยเห็นไป take course มาอืม
แล้วเราตอบว่าไง
ก็ตอบว่าเหมือนเหมือนที่ที่ KruYim เคยแนะนำเลยว่าเออเนี่ยจริงๆอะเราก็โอเคเราอยากเป็นนั่นแหละแต่ว่าการที่เราได้เข้ามาอยู่ใน ใน industry ก่อนอะใช่ในวงการก่อนคือมันเป็น step แรกก้าวแรกที่ ที่ดีแล้วมันมีหลายๆอย่างที่มันจะดีๆเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
หรอ
ใช่
โอ้ก็ดีใจด้วยแล้วเริ่มงานเมื่อไหร่คะ
เริ่มน่าจะเดือนหน้าค่ะก็อีกประมาณ
เดือนหน้า
ใช่ใช่
อ๋อ โอเคเหรอเออก็อย่างที่บอกแหละว่าเออเราจะแบบได้ดีลกับอีกแบบเราจะได้เห็นอะไรอีกเยอะเลยเพราะว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทเป็น เอฟ บี โอ เป็น ground handling ที่เขาจะ handling เครื่อง private jet ที่เมืองไทยเพราะนั้นอยู่จะได้เห็น ภาพรวมละองค์กรใหญ่ เห็นทุกมุมแล้วใช่ไหมคะเออแล้วอีกหน่อยก็ขยับขยายได้เนาะถือว่าเป็นก้าวแรกที่ดีก็ดีใจด้วยนะเออแล้วสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษคะ
ค่ะ ได้สัมภาษณ์สามภาษาเลยค่ะ <laughs> เพราะเราเราได้ได้เรา
อ๋อเหรอ
Wow.
ได้ได้เยอรมันใช่ไหมคะก็เขาก็สัมภาษณ์เป็นอังกฤษไทยแล้วก็เยอรมันด้วย
อ๋ออ่าแล้วเขาแล้วเขาอธิบายเรื่อง scope งานไหมว่าเราทำอะไรบ้าง
อธิบายค่ะอธิบายก็อธิบายแต่ก็มันก็มีใน job description อยู่แล้วก็ที่คุยมาอธิบายเพิ่มเติมว่าเออทำอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็คือเป็น ตรงตามที่เราเข้าใจเพราะตอนแรกก็คือแอบงงๆนิดนึงว่าเอออันตำแหน่งนี้จะทำเกี่ยวกับอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
อ่า ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่ามาเรียนคอร์สนี้ก็สามารถไปได้อะไรก็ได้เกี่ยวกับ private jet ก็สามารถเปิดโอกาสให้กับตัวเองใช่ไหมคะเราอาจจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วอีกหน่อยไปเป็นแอร์บางคนอาจจะไปเป็นทำเรือก่อนแล้วมาเป็นแอร์มัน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 ไม่เหมือนกันนะคะก็ถือว่าอะไรเข้ามาอยู่ในวงการ private jet ได้ก่อนเนี่ยถือว่าดีอยู่แล้วนะคะ เออนะดีใจด้วยนะประสบความสำเร็จไปก้าวหนึ่งแล้วนะเออขอให้ตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็เออมีโอกาสแล้วเดี๋ยวครูกลับเมืองไทยครูไปหาไปเลี้ยงข้าวฉลองให้
ค่ะ ค่ะ
นะ
ได้ค่ะ
<laughs> โอเค good night นะโอเค good luck นะคะโชคดีโชคดี โอเคบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย